สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมผีที่มีชื่อว่ากระจกเอ๋ยกระจก ไอ้ด้านขวานี่คือกระจกใช่ไหมมันมีคนอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป ในเกมนี้เนี่ยเรารับบทเป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าเอมิลี่นะครับ เราเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่มาแล้วหวังว่าจะได้นอนสักคืนนึงอย่างมีความสุข เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นนั่นเอง ไขกุญแจบ้านอยู่นะครับ <laughs> ประตูยังฝืด ฟิลฉันนึกว่าไอ้กล่องพวกนั้นจะไม่มีวันจบซะแล้วสิ แต่สุดท้ายฉันก็ทำเสร็จ ฉันแกะแพ็คของทั้งหมดในบ้าน แล้วฉันก็มีบ้านเป็นของตัวเอง เยี่ยมเลย ถึงมันจะเล็กแต่ก็อบอุ่น ราคาก็ถูกต้อง แถมนายหน้าก็ยังบอกอีกว่า นี่มันเป็น Deal of the Year เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆด้วย เพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆในการเก็บเงินถึงขนาดนั้นอะ เยี่ยมเลย โอ้บ้านสวยนะครับ สวยนะทำไปเล่นไป มีรูปภาพ3อัน ใช่เราต้องสำรวจบ้านก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เป็นทุกห้องเลยไหมเนี่ย ไอ้ที่มัน โอ้โห เอียดเอียดเอียดขนาดนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานของเรา อุ๊ย อะไรอะตอนนี้ฉันหิวจังเลย หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนัก โชคดีจังที่ฉันสั่งพิซซ่าขนาดใหญ่เอาไว้ให้ ในตอนที่ เราย้ายบ้านนะครับ ตอนที่เข้ามา ไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งกินนะ อ๋อ เรานอนได้เลยเหรอ จริงปะเนี่ย อ๋อ นอนได้เลยนะครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องอะไรอะ อยู่ตรงห้องนอนพอดีด้วย แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ ตู้เสื้อผ้าขนาด <laughs> ขนาดมากพอที่จะมีคนเข้าไปอยู่ด้วย เอาแล้วไง ตอนนี้ยังไม่ทราบมากนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่เนาะ อาจจะมีโจรเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้หรืออาจจะเป็นผีจริงๆนี่ไงพิซซ่าที่ว่า นั่งก่อนนั่งก่อน แหลมแบบ ปาดคอตายเลยนะระวัง เพลงก็ชิลชิล เรากินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนเนาะ เผื่อว่ามันจะมีลิขสิทธิ์ อุ๊ย ใครเคาะ อะไรกัน นี่เป็นใคร ฉันว่าฉันยังไม่รู้จักใครแถวนี้เลยนะ ค่ะกำลังไปค่ะ สวัสดี โอ้โห มีผู้ชายที่กำลังกระวนกระวายยืนอยู่ข้างนอก แถมมีเหงื่อนะ มีเม็ดเหงื่อตรงหน้าผากต่างหาก สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จัก ผมชื่อชาล อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนี่เอง อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดี ฉันชื่อว่าเอมิลี่นะคะ ฉันเพิ่งจะเข้ามาวันนี้เหมือนกันเลย ขอโทษที่มันรกไปหมด แล้วฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาเยี่ยมเร็วขนาดนี้ อ๋อ ใช่ครับ คือว่าผมเห็นคุณกินข้าวอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย ผมมองเข้ามา <laughs> โรคจิตที่ว่า ผมก็เลยคิดว่าผมควรที่จะมาสวัสดีสักหน่อย โอ้ แล้วตาของเขาก็ไม่ได้สบตาเรานะครับ มันเหมือนกับว่าเขากำลังมองบางอย่างที่อยู่ข้างหลัง เฮ้ย จริงปะเนี่ย คุณอยู่ที่นี่คนเดียวหรือเปล่าครับ ไอ้นี่มันน่าสงสัยนะ ฉันกรีดร้องจากภายใน เนี่ยนะ เพื่อนบ้านใหม่นี่มันโรคจิตชัดๆ ใช่ค่ะ ฉันซื้อบ้านด้วยตัวเองด้วยนะ ไม่อยากจะคุย ไปอวดเขาซะแล้วโอ้นี่นายหน้าเขาได้บอกเกี่ยวกับเจ้าของคนเก่าหรือเปล่าครับ เฮ้ย เจ้าของคนเก่าเหรอฉันจำไม่ได้เลยนะว่ามีอะไรแบบนั้นแต่ก่อนที่ฉันจะได้ตอบชอเนี่ยเขาก็สะดุ้งแล้วก็หน้าซีดไปเลย ไม่เป็นไรครับขอโทษจริงๆผมลืมอะไรบางอย่างที่บ้านนะครับไก่ปู <laughs> วิอุ๊ย ใครปิดประตูอ่ะ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะเขามองฉันจากหน้าต่างเนี่ยนะ อีอะไรก็ช่างเหอะฉันอยากจะรีแลกซ์บนโซฟาคืนนี้และไม่ต้องสนใจเพื่อนบ้านที่น่าขยะแขยงนั่นฉันก็แค่ดูทีวีแล้วก็ซื้อผ้าม่านใหม่ซะพรุ่งนี้เป็นอย่างแรก อ๋อเราจะติดผ้าม่านนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาส่องมาจากข้างนอกเนาะมามองเราได้ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วปะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่น่ามีมั้งไม่น่ามีใครมาหรอกในอนาคต ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอุ้ย เรามีเงาด้วยอุ้ยสวยนะเนี่ยทำเล่นไป สาวเอเชีย เอเชียเอเชียหน่อยเอาตะเกียบมาคาดเอาไว้ใช่ตะเกียบหรือเปล่า <laughs> ช่องอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่อยู่อย่างยาวนานอยู่ตลอดไป เว้นแต่ว่าเสียงหัวเราะ ของคนที่เยาะเย้ย มันอยู่นานมากๆอยู่เป็นร้อยปีเลยอุ๊ย What มีคนโทรมานะครับเราลุกยังไงอะโอ้ไม่เอาหน้าใครโทรมาเวลาดึกขนาดนี้ เฮ้ย เห็นปะเมื่อกี้เห็นที่ทีวีปะ
อยู่เป็นร้อยปีเลย อุ๊ย
พอมีคนโทรมานี่หันตามด้วยนะประเด็นอะไอทีวีอะ ฮัลโหลค่ะมุชิมุชิ อีกแล้ว <laughs> ครับผม โทรมาค้างให้ฟังนี่คืออะไร อยากจะเจอ อยากจะเจอต้องเจอให้ได้ <laughs> โอเคครับ อีสงสัยไอ้ชอนั่นโทรมาหาฉันแน่เลยช่างมันเถอะค่อยจัดการกับเขาที่หลังใช่เหรอใช่ชอเหรอ อ้าว สวัสดีครับพี่ ชอนี่มันอะไรวะเนี่ย สงสัยจะไม่ใช่เขาที่อยู่ในโทรศัพท์โอ้ให้ตายเถอะเพื่อนบ้านแถวนี้เขาเป็นบ้ากันหมดเลยเหรอ แล้วเราก็เหมือนจะไม่สนใจนะครับ <laughs> ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันอยากจะนอนแต่ว่าก็ต้องแปรงฟันก่อนแล้วก็ล้างหน้า ถ้าเป็นผมนะย้าย <laughs> เจอเรื่องแปลกขนาดนี้มันต้องโทรศัพท์แล้วปะ สงสัยเอาตัวรอดไม่ค่อยจะเป็นนะครับ มาปิดประตูแล้วก็ เตรียมพร้อมนะครับ แปรงสีฟันยาสีฟัน ยังไม่มีอะไรอีกเหรอ เฮ้ย เอาว่า หันตามด้วย อีกไม่นานผมว่า ทุกคนอยู่กับผมก่อนนะผมว่าอีกไม่นานโอเคกลับบ้านไปซะไอ้แปรงสีฟัน เฮ้ยไม่มีอะไรอะเนี่ยตกใจซะเปล่า <laughs> ใครอะ ไม่มีนี่เดี๋ยวเมื่อกี้มันอะไรอะฉันเห็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะไม่มี โอ้สงสัยต้องล้างหน้าแล้วก็ไปนอนได้สักที <laughs> ไอตอนล้างหน้าโดนแน่เลย เฮ้ยเดินไม่ได้ด้วย เอา น้ำร้อนนะน้ำร้อน โอ้โห โอ้ยรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช็ดกระจกมาเช็ดก็เช็ดนะ มีไหมเอาไม่มีเอามีดีกว่า เราต้นคอเลยเนี่ยยังไงสิกอดคอกันขนาดนี้ อะไรดีนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเหนื่อยเกินไปเลยเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะมี ช่างมันเถอะมันเป็นคืนแปลกๆได้เวลานอนแล้ว เราน่าจะหลอนไปเองนะไม่น่ามีอะไรหรอกใช่ไหม โอเคนอนนะครับนอนอุ้ยเสียงหลง ได้เวลานอน กด spacebar เพื่อยืนขึ้น มีไฟนะครับมีไฟ อุ้ยประตูเปิดเอง ยังอีกเหรอยังไม่หนีอีกเหรอ <laughs> โอ้เสียงขำคือพี่คนนี้ จากการคาดเดานะน่าจะเป็นเจ้าของบ้านคนเก่าใช่ปะ อุ้ยอะไรอะ ช่างเป็นฝันร้ายที่แปลกจังเลยอ๋อเราแค่ฝันไปนะครับแล้วเสียงคอนั่นมันเสียงอะไร ลุกขึ้น เราเมื่อกี้เราปิดไฟเหรอ เปิดไฟด้วยก็ไม่ได้นะครับมาจาก <laughs> ฝันมันก็บอกเหตุลางร้าย สงสัยบานพับหลวม สงสัยต้องโทรเรียกช่างมาแล้วตอนเช้า ในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันอยากจะใช้ห้องน้ำจังเลย โอ้ยเป็นนักแสดงส่งตรงมาจากฮอลลีวูดแน่เลยตัวเรา <laughs> มันขนาดนี้แล้วยังไม่หนีอีกเหรอ หนีได้ปะหรือไม่ควรหนี ลองดูก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหรือมียังไงสิ ไม่มีอะไรนะไม่มี อ๋อต้องอุ้ย พี่โผล่มาไวยังอะโอ้ my god ไม่ตื่นเร็วเข้าเอมิลี่นี่ก็แค่ความฝัน พูดจากใจนะตอนผมฝันผมก็หนีได้อุ้ย ออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ย หนีดิหนีดิ
Nope.
โอ้โห slowly เลยเหรอเดินช้าๆเลยเหรอเปิดประตูไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำมา ยังอีกอยากจะจ้องหน้าอีก อะไรอะฉันอยู่ที่ไหน จากลักษณะนะครับ เราน่าจะอยู่ในกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคนข้างหน้าก็เป็นผู้หญิงผิวสี ที่ไม่ใช่เราด้วย เธอ ฮัลโหล ได้ยินฉันปะเธอ เอาฉันออกไปที มีความสุขจังนะ อุ้ย ยังจะมาอีกเหรอ
Now you're fired.
คติของเรื่องนี้ เจออะไรที่น่าสงสัย โทรแจ้งตำรวจ และเตรียมย้ายออกให้ไว จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเกมกระจกเอ๋ยกระจก ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเป็นเกมเดียวกับผีเครื่องซักผ้าที่ทำเมื่อตอนนั้น รอบนี้เป็นผีกระจก <laughs> สนุกดีครับ สนุกดี มีตกใจปะปายเล็กน้อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนตกใจตรงไหนอะไรยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ